สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่าน หลังจากที่แม่สามสีนะคะ จากไปแม่วาก็ได้ลงคลิปให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ก็มีบางช่วงที่แม่วาลงคลิปไปแล้วมันติดเหลืองนะคะ มันมีช่วงบางช่วงผิดกฎ ก็คือ ตรงรูปนะคะ รูป มดลูกนะคะ เกี่ยวกับมดลูก แล้วก็รกที่ แม่สามสีเขา คลอดออกมาแล้วรกเขานะคะ เกิด ช้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งดี อีกฝั่งหนึ่งช้ำ ซึ่ง เด็กๆนะคะ ที่รอดมา2ตัวนี้ ก็คืออยู่ตรงฝั่งมดลูกที่ดีนะคะ ไม่ถูกทับ และ ก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็น อีกเด็กเด็กทั้งสองนะคะ ที่ได้จากไปเขาอยู่ฝั่งทางซ้าย มดลูกนะคะ ได้มีการบีบรัด แล้วก็ถูกทับทางมดลูกทางปีกทางซ้ายนะคะ จนรกนี่ช้ำเป็นสีม่วงเลยนะคะ ช้ำเลือดช้ำหนอง ซึ่งก็ทำให้เด็กนะคะ ที่อยู่ในมดลูกนั้น มี ตามตัวนะคะ มีรอยช้ำ เมื่อคลอดออกมาแล้ว2ตัวที่อยู่ทางซ้ายมือก็ ไม่แข็งแรงนะคะ ทางขวามือก็ที่รอดมานี่นะคะ ทั้งสอง ที่เดินอยู่นี่นะคะ เด็กๆที่ไม่แข็งแรงก็ทนไม่ไหวก็ได้จากเราไปนะคะ ไปพร้อมกับแม่ของเขา ก็นะคะ มีบางท่านก็มีคอมเมนต์มาว่า วางยาสลบมากเกินไป ซึ่งทำให้แม่แมวตายนะคะ บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่าถ้าไม่ไปผ่าก็ให้เขาคลอดเอง เขาก็คงไม่ตายนะคะ แม่วาก็ขออธิบายพูดสักนิดเดียวนะคะ จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไม่ขอพูดจะไม่อธิบายอีกนะคะ เพราะว่า ปากมดลูกของแม่สามสีไม่เปิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ถ้าไม่ผ่าคลอดก็ จะตายทั้งแม่และก็ลูกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่สามารถคลอดได้เพราะปากมดลูกไม่เปิดเลย ใครอยากดูผล ที่มดลูกนะคะ ว่าหลังผ่ามาแล้วเป็นยังไงก็ทักหาแม่วาได้นะคะ ท่านใดสงสัยอยากเห็นอยากดูอยากรู้นะคะ ก็ทักมาหาแม่วาได้ หลังจากที่แม่วารับแม่สามสีนะคะ กลับมาจาก ที่คุณหมอแล้วประมาณ2ทุ่ม แม่สามสีเขาก็ฟื้นลืมตามานะคะ ก็ร้องหิวน้ำ แม่วาก็เอาน้ำป้อนให้นะคะ น้องก็กินได้บ้าง แล้วเขาก็พยายามนะคะ สลึมสลือก็พยายามจะลุกผุดลุกผุดนั่ง ก็ยังลุกไม่ไหวนะคะ ก็ยังงงๆสลึมสลืออยู่ จนประมาณเที่ยงคืนนะคะ แม่สามสีก็มีอาการชักเกร็ง แล้วก็ชักกระตุกไป แล้วก็นิ่งไปเลยนะคะ แม่วาก็ไม่ทราบนะคะว่าด้วยสาเหตุอะไร มีแต่ คนตั้งคำถามให้กับแม่วานะคะ เพราะอะไรทำไม แม่วาก็ไม่สามารถจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ แล้วก็คุณหมอเขาก็ ทำดีที่สุดแล้วนะคะ แม่วาก็ไม่ได้เข้าข้างคุณหมอ อันนี้แม่วาพูด เป็นกลางเลยนะคะ ถ้าทุกๆท่านจะ โทษคุณหมอนะคะ ก็ขอให้โทษแม่วาแทนแล้วกัน เพราะว่าแม่วาเป็นคนไปขอร้องให้คุณหมอทำการผ่าคลอดให้กับแม่สามสีนะคะ ถ้าจะผิดก็คงจะผิดที่แม่วานะคะ แม่วาก็จะขอพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้มันจบไปนะคะ เพราะว่าคำถามแต่ละคำถามมันก็รู้สึกบั่นทอนนะคะ บั่นทอนจิตใจแม่วา แม่วาก็คิดว่าแม่วาทำดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้หวังนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ในเมื่อมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วแม่วาก็ยังต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าแม่วายังมีลูกๆของเขา มี ลูกแม่สามสี แล้วก็ลูกหมานะคะ ที่ยังไม่ได้ลืมตาเลยนะคะ ทั้ง3ชีวิตนี้แม่วาต้องตื่นนะคะ ใน ทุกๆ2ชั่วโมงต้องลุกขึ้นมาป้อนนมเขา ในแต่ละมื้อแต่ละวันไหนจะหมาติดเตียงอีกนะคะ แต่ละคืนแม่วาก็ไม่เคยได้นอนเต็มตื่นเต็มตากับเขาเลยนะคะ ก็ต้องคอยลุกขึ้นมา เช็ดอึเช็ดฉี่กระตุ้นอึกระตุ้นฉี่ให้กับ ลูกหมาลูกแมวนะคะ คอยมาป้อนนมให้กับเขา แค่นี้แม่วาก็เหนื่อยนะคะ ยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย ก็ ไม่มีเวลานะคะ มาคอยตอบคำถามใครนะคะว่า เพราะอะไรทำไมอะไรอย่างนั้นนะคะ แม่วาก็ขอร้องนะคะ ไม่ต้องมาคาดคั้นเอาผิดกับแม่วาแล้วก็คุณหมอเลยนะคะ แม่วาก็ขออยู่ดูแล ลูกๆแม่สามสีที่เหลืออยู่ต่อไปนะคะ แล้วก็น้องหมาซึ่งยังไม่ได้ลืมตาดู โลกเลยนะคะ ตอนนี้ก็ สู้กันไปนะคะ ขอแค่กำลังใจนะคะ ให้กัน ก็อย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะ เพราะว่าแม่วาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกค่ะ เราเลี้ยงแมว เราคิดจะช่วยแมวมาแล้ว เราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆ ก็ไม่อยากจะให้เขาไปแบบนี้ ก็ในเมื่อที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ ขอกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ใช่ว่ามาซ้ำเติมกันมาพูด ไม่ได้ให้กำลังใจกันเลยนะคะ แม่วาไม่กล้าเข้าไปอ่านเลย เพราะว่า จิตใจมันก็แย่อยู่แล้วนะคะ แล้วมาเจอ บางคอมเมนต์บางท่านก็ไม่ได้ให้กำลังใจนะคะ เหมือนจะซ้ำเติมแม่วาด้วยนะคะ บอกตรงๆว่า เข้าไปอ่านแล้วก็คิดนะคะ ไม่ใช่ไม่คิด ก็ อยากจะอธิบายนะคะ คลิปนี้ก็ขอระบายหน่อยนึง เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปแล้วแม่วา ไม่ กล้าที่จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยนะคะ แม่วารู้เลยว่าถูกโจมตีแน่นอนเลย แม่วาก็ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกแม่สามสีต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าจิตใจมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็อยากจะมาขออธิบายนะคะ เรื่องแม่สามสี แล้วก็ลูกๆของเขา ให้ ได้รับฟังความในใจของแม่วาบ้าง แม่วาก็จะขอพูด ขอลงนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะของแม่สามสี แม่วาก็จะไม่ ลงอีกแล้วค่ะ เพราะว่า อธิบายแล้วพูดไปหมดแล้ว ใครจะดราม่าจะว่าแม่วา แม่วาก็ ไม่สนใจแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยมากแล้ว ไหนจะ ลูกหมาลูกแมว ไหนจะหมาติดเตียงก็ สู้นะคะ สู้ แม่วาก็สู้ ให้เหนื่อยยังไงก็สู้ สุดท้ายคลิปนี้นะคะ แม่วาก็ จะมาขอความเมตตานะคะ ท่านใดนะคะ เมตตาแล้วก็สงสารลูกแม่สามสีแล้วก็น้องหมา ซึ่งยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยนะคะ ท่านใดประสงค์จะอนุเคราะห์นมแพะให้กับเด็กๆนะคะ ได้กินแทนแม่เขาแล้วแม่วาก็จะปักหมุดนะคะ ปักหมุดเอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ลงที่อยู่นะคะ ไว้ข้างล่าง ท่านใดเมตตาก็ ส่งมาได้ตามที่อยู่นะคะ สุดท้ายคลิปนี้ถ้าแม่วาพูด หรือกระทำสิ่งใดไม่ถูกอกถูกใจ FC ท่านใดหรือ ทำให้ท่านไม่พอใจแม่วาก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ก็แค่อยากจะขออธิบายในบางส่วนนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ บางท่านก็ส่งมาให้กับแม่วานะคะ แล้วก็เด็กๆแม่วาก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่วาก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าภายภาคหน้าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่วันนี้แม่วาก็จะขอทำให้ดีที่สุดนะคะ จะดูแลลูกๆเด็กๆในบ้านให้ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ